สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วแม่ยายเภามาแล้ว มาพร้อมกับความคิดฮอดคิดถึงแฟนน้องแฟนคลับ FC ของอีกคลิปหนึ่งนะครับพี่น้อง คลิปนี้เตรียมตัวเดินทางลงไปที่อุบลราชธานีนะครับพี่น้องครับ เก็บสิ่งเก็บของเตรียมของไว้แล้วนะครับ ล้างรถแล้วมื้อนี้ยืมรถคุณครูลงไปที่อุบลนะครับ ขอบคุณครูหลานะครับ อภินันทนาการ <laughs> เอารถให้อีพ่อกับอีแม่ยืม ขอบคุณ ขอบคุณนะครับ เพื่อที่จะได้เดินทางลงไปที่อุบลครับพี่น้อง ล้างรถแล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะเดินทางนะครับ เตรียมของลงไปพร้อมเบ็ดเสร็จเลยนะครับ พี่น้องนะครับ มีอิหยังแน่นะครับ พี่น้อง มีหยังแน่ <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าบ่ไว้ใจสถานการณ์เรื่องงาน คร้านกลับขึ้นมาเอาของนะครับ พี่น้อง คร้านกลับขึ้นมาเอาของ บ่เป็นหยังหรอก เตรียมพร้อมเลยนะครับ นะครับ อุปกรณ์ทำมาหากินนะครับ นี่อ่ะ ปี <laughs> แฟ้มโน้ต ขาตั้งสแตนด์ เก้าอี้ อุปกรณ์เสื้อผ้า ผ้าห่มนะครับ เพื่อว่าวันที่ 5 เพื่อได้มีงาน หรือว่าวันที่ 5 วันที่ 8 นะครับ แต่ว่าก็สิกลับขึ้นมาอยู่นะครับ ตอนนี้คือเตรียมของลงไปพร้อมเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ พร้อมที่สิปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะครับ พี่น้องเฮานะครับ ครับ ตอนนี้กำลังอยู่หนองบัวลำภู จารย์ต่ายกับแม่ลำเภาบ่ได้ออกจากพื้นที่สารคามนะครับ พี่น้อง ออกจากหนองบัวลำภูนะครับ บ่ได้อยู่พื้นที่เสี่ยงนะครับ บ่ได้อยู่พื้นที่โรค พื้นที่สีแดงปานใดนะครับ พี่น้อง แต่ว่าก็เฝ้าระวังสถานการณ์คือกันนะครับ พี่น้อง เพื่อว่าที่ไปให้กำลังใจอ้ายกานต์ชัยนะครับ นะครับ แล้วถ้านำหาแม่ยายเภา เภาเอ้ย เภา เอ้า เภาไปไสเนาะบาดนี้ เภาเสียแล้วบ่พี่น้อง <laughs> เอ้า อันนี้ก็เตรียมของคือกันครับพี่น้อง <laughs> นี่อุปกรณ์การป้องกัน แมส แนวปิดลัง <laughs> แนวปิดลังนะครับ แล้วก็เจลล้างมือนะครับ แอลกอฮอล์หรือว่าเจลล้างมือนะครับพี่น้อง เตรียมเสื้อผ้าหน้าแพรไปครบเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ คลิปนี้เฮาพ้อกันนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจพี่น้องเฮานะครับ ที่ถามไถ่เข้ามาว่าสิไปอุบลมื้อใด ก็บอกพี่น้องเฮาอยู่เมื่อวานนี่ ในคลิปก่อนๆนี่ว่าสิไปมื้ออื่นเช้านะครับ หลังจากที่รับประทานอาหารกันแล้วนะครับ พี่น้อง เตรียมเสื้อผ้าหน้าแพรไปแล้วกับแม่ลำเภานะครับ แม่อาบน้ำอยู่ติ โอ้ แม่พ่ออาบน้ำอยู่ซั่นพี่น้องนะครับ แม่พ่ออาบน้ำอยู่ ฮะ โอ้โธ่
ใหญ่
โอ้ ปะโธ่
สวัสดีค่ะ
โอ้โธ่
สาใส่ใหญ่อย่างนี้พี่น้องจะอันใด ย่านเจ้าของลืม บ่แม่นหยังเด้
โอ้ ย่านเจ้าของลืม
ย่านเจ้าของลืม
จังว่าเว้าสู่พี่น้องเขาฟังนั่นล่ะ โอ้ เตรียมแซกเตรียมหยังไปพร้อมแล้วเรียบร้อย
โอ้ แม่นพี่น้อง เพื่อมันเกิดอุบัติเหตุ เพื่อแม่ลำเภากับอาจารย์ต่ายแวะไปบ้านแล้วก็โน่นนี่นั่น
มีงานก็คือลัดใช้งานเลย
ลัดกันซะเลยจังซี่นะ
แต่ว่าก็ได้บอกพี่น้องว่ายืมรถคุณครูหลาไป ขอบคุณครูหลานะครับ
ยืมรถครูหลาไป
แม่น ให้เพิ่นเอาคุณขาวเฒ่าน้อยไปนะครับ พ่อกับแม่เอาคันนี้ไปนะครับ
เพราะว่าพ่อกับแม่ ใส่รถแน่
แม่น เพราะว่าคือสิทันใจแหน่จักหน่อยนะครับ เนื่องจากว่า
เขาก็
โอ้ แนวป้องกันน่ะ
ป้องกันได้ทุกอย่าง
นะครับพี่น้องนะครับ เออ ขอบคุณ ขอบคุณคุณหลิวนะครับ ให้แม่ลำเภาพูดขอบคุณคุณหลิว
ขอบคุณ ขอบคุณอันคุณหลิวแทนทางอันคุณกานต์ชัย ทีมงานหัวหน้า ส.กินเกลี้ยงเฮา
ฝาก
คุณหลิวเพิ่นฝาก
เงินไปกินทานนำ
เงินไปกินทาน
นำคุณยาย
นำคุณยายเซียน
นะครับ เนาะ เดี๋ยวจะเอาไปมอบใส่มือให้
แม่น
ไปกินทานนำคุณยายเลยให้นะครับ โอ้ ไม่หยังล่ะ
แม่นห้าง
แม่นห้าง
แล้วพ่อก็เลยขอเป็นตัวแทน ขอเป็นตัวแทนไปให้กำลังแรงใจแล้วก็นำเงินที่คุณหลิวลาวโอนมา เข้าบัญชีแม่ลำเภา
นะครับ
ก็เลยจะเอาไปเป็นตัวแทนไปมอบให้
ไปมอบให้นะครับ
โอ้
ว่าไกลปานใด
กำลังใจสู้ๆ เด้อ
แม่นนะครับ เพราะว่า
ผู้ลางคนก็ว่า เจ้าบ่ไปติ ไปอยู่พี่น้อง แต่ว่าผู้ลางคนก็ว่าบ่ไปดอก มันเป็นช่วงวิกฤต แต่ว่าเฮาก็
ป้องกันเอา
ป้องกันเอาพี่น้อง
แม่นนะครับ นั่งห่างๆ กันเอา
คือไปกำลังแรงใจกันล่ะพี่น้องเพราะว่าบางเทื่อ
แม่น เพราะว่าแม่ลำเภากับอาจารย์ต่ายบ่ได้อยู่พื้นที่เสี่ยงปานใด
แม่ลำเภากับอาจารย์ต่ายอยู่หนองบัวลำภู
หนองบัวลำภู
พี่น้อง นะครับ พากันมาตั้งแต่พุ้นละ ตั้งแต่
เลิกแล้วงาน แล้วงานเนี่ยมื้อสองมื้อก่อนที่โรคทางสารคามว่าสิรุนแรงว่าซั่น แต่ว่าก็ว่ารุนแรงส่ำใดดอก ผมก็บ่รู้แนว กับผมก็ออกมาจากพุ้นนะครับพี่น้อง แต่ว่าเฮาพี่น้องเฮาก็ป้องกันเอานะครับ ป้องกันเอานะครับ
เตรียมที่ เดี๋ยวเฮ็ดอะไรก็บ่คักเลย ย่านเจ้าของลืม
<laughs> ได้หยังกินข้าวง่ายเฮาก่อนสิไป
เอ้า อีแม่ทอดไก่ ทอดไก่
โอ้ เฮาพอดีไปกินข้าวอยู่ในครัวพอดีเลย
กินข้าวในครัวสิ แม่น ว่าสิไปพุ้น เฮาก็ถือไปพุ้นล่ะ ไปโฮม เฮาไปอันกินข้าวอยู่นี่ กินข้าวอยู่นี่แล้ว แต่ว่ากองข้าวที่มันเหลือ แนวมันเหลือ เฮาก็ไปไว้บ้าน
เออ อาจารย์ เอาขนของขึ้นรถเลย
แม่น ขนของขึ้นรถ ขนของขึ้นรถ บ่แม่นดอกพี่น้อง คันกินแต่เจ้าของก็บ่แซ่บ
อ๋อ ต้องไปกินอยู่
ไปหาพี่หาน้องหาลูกหาหลาน
อ๋อ เอาไปซั่นนะ ขนขึ้นรถซั่นนะ
ของขึ้นรถ ขนของขึ้นรถ
เก็บของขึ้นหลังคา เก็บยาขึ้นรถแล้วพี่น้องตอนนี้นะครับ อ่ะ เก็บเสื้อผ้าหน้าแพร อูยุอะยะ ปานหมอลำสิย้ายครัวไหม มื้อนั้นก็หอบมาคือกัน มาแต่บ้านแพง มื้อนี้ก็หอบไปอีก <laughs> โอ้ อูยุอะยะคือหมอลำคักนะครับพี่น้อง เอาใส่ข้างหน้าเลยก็ได้
ใส่ข้างหน้าละบ่มีผู้ใดไปนำ
เออ ไว้ข้าง แม่น เอาไว้
เพราะว่าเขาไป
มีสองคน ไปสองคนแขนๆ นะครับ ไปสองคนแขนๆ เปิด เออ ของคุณครูเราก็เอาออกเบิดแล้ว
ออกเบิดแล้ว
ครับ ไปฮอด
เดี๋ยวจะมีนี่ก็คือของคุณแม่แล้วบัดนี้
นะ กระต่าเสื้อผ้า ผ้าห่ม เนี่ย
ใส่แต่ผู้อื่น
เอา นี่ ไปเลย พูด เอา เข้าข้างในพุ่นเลยนะครับ ใส่แม่ยายเผานี่ล่ะ บ่ใส่ผู้อื่นดอก มันใส่ผู้อื่น สิใส่ผู้ใด มีอยู่สองคนเนาะ <laughs>
น่าจะกระต้าเสียผ้าขึ้นก้อนด้วยเนาะแต่นั่นเอาไว้ข้างหลังนั่นเลย
เออเอาไว้ข้างหลังให้ จำไอ้สถานตั้งแต่โน้นกับเก้าอี้
โอ้ตาย
งวยแล้ว
โอ้ยโอ้ย
<laughs> งวยแล้วพี่น้องนะครับเอา นะครับ หอบไปหอบมาหอบมาหอบไปได้บ่ไปไสมาไสได้อยู่หม่องเก่านี่แหละ นะครับ นี่ไป
ยุอะญะ อะญะอูยุ
จักว่าอันยังเป็นอันใด นะครับ พี่น้องเนาะ อยู่ร่วมกันเบิ่งชีวิตบ้านแม่ยายเผา <laughs> บ้านแม่ยายเผา
บ้านเล็กๆ
บ้านเล็กๆมีความสุขคุณครูก็เที่ยวไปเที่ยวมาลูกนะครับครูหลาเพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมาตั้งแต่กับครูใหญ่เพิ่นก็มานะครับ
จ้ะ
เอาขึ้นเลย เป็นทำหน้าที่ขนของขึ้นรถ
เอาใช่ตินี่
ใช่แต่เนาะ
เอา ก็ได้
ก็ได้ <laughs> เก็บเอาสิ่งเอาของให้เบิดปิดฟืนปิดไฟนะครับ เออเอาไปไปข้างหลัง
โอ้ยตัวเองคือบ่ได้
เอาบัดย่ำนั่นคือเกิดข่อยคือหิวลังให้เจ้าอยู่ซั่นนะอ้วน เอ้ยมีขอแม่เรื่อยเด้พี่น้องว่าจะใส่ แต่ว่าก็เฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะวะ <laughs> นะครับ ส้มโอเริ่มสุกกันตัวนี้ ไม่หยังอ่ะ โอ้ยว่าเป็นเก่านะไม่ยังเผานี่เนาะ ไปเอาแซกกันมาใส่
ใส่จะใส่
ใส่ บ่ใช่เจ้าที่ใส่ผู้ใด นะครับ ว้ายผู้ใดนั่นนะ ผู้ใดนั่นวะ ไปบ่ไปอุบลนะอีแม่เผาบ่ ไปบ่ หลานสาวแม่น้ำพ่อ <laughs> เหรียญ หลานเหรียญ น้องเพลงนะครับเอาขนคืนควันไหวสาว
จะใส่จะใส่ คันว่าขับรถไก่นี่ รถเฮ็ดดิ
<laughs> ครับพี่น้อง เบิดไป เอานั่นมานั่นน่ะ
เดี๋ยวกระต้าหมาก
แล้วก็ตาหมากมา นั่นละก็ตาหมาก ไปเอากองเขามาใส่รถไปเอากองเขา ได้ไปเฮียนใหญ่ นะครับพี่น้อง ไปกินเขาวซะก่อนก่อนสิเดินทางนะครับ เขาก็ได้8 นาทีสิเอามันแล้วกับนี่
เออนั่นน่ะไปคั่วไปปิดคั่ว
นี่นะ
มาเดิน
one two three four five เอามาหอดขั้วแล้วบาทนี่ผู้ใดนอนอยู่นี่นี่นี่ ผู้ใดนี่อยู่นี่นี่
บ่มีเด้อเราไปแล้ว
ไปแล้วติผู้ใด
พอใส่
พอไส้ พอไส้นี่ผู้ไส้ผู้ไส้หรือพ่อยิ่ง
พอใส่กับผู้
โอ้คนซื้อไส้
โอ้ยที่ไปน้ำกันดีๆนี่ล่ะ
โอ้ทีมงาน <laughs> ทีมงานคนสวยคนรอ
คนสวยคนรอเฮานี่ล่ะ
โอ้โอ้เดี๋ยวคันเว่าเรื่องพ่อไส้เดี๋ยวให้แม่น้ำพ่อบอกสิว่าที่ถามแม่น้ำพ่อว่าพ่อไส้นี่เป็นเพียงพี่น้องหลายคนเขาถามอยู่ว่าเราเป็นไสเราเป็นคนไสจังไดจังไดมาอยู่นี่
โอ้
บอกสู่
พอใส่ติ
แม่น
คันที่เว้าซักก็เว้ามันก็โดนเนาะ
แม่น
ตั้งแต่สมัยแม่ลำเภาเป็นสาวซ้ำน้อยพุ่นน่ะ แม่ลำเภา เป็นหมอลำแล้วล่ะ
อืม
อัน ช่วงที่ปิดวง ช่วงที่ปิดวงนี่ก็เลยพากันไปก่อสร้าง ไปก่อสร้างก็เลยไปพ้อ ไปลงไปก็ไปพ้อหมู่พ้อพวกหั่นล่ะ ก็เลยฮักกันแหมพี่น้อง บ่มักกัน บ่ได้มักกันแบบผู้สาว ฮักกัน พ่อชายลาวเป็นคนบุรีรัมย์
อำเภอ
ประโคนชัย โอ้ บุรีรัมย์ ก็เลยฮักแพงกัน ก็เลยติดต่อกันแต่กี้เนาะ เขียนจดหมายติดต่อกันเด้ เขียนเพื่อน เพื่อน เอิ้นกันแต่เพื่อน เพื่อน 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 เกิดพร้อมกัน บัดทีนี้ลาวก็เลยยามกลับมาบ้านเซาบัดนี้ ก็เขียนจดหมายติดต่อกันมานั่น ลาวก็มาเล่นนำ พอลาวมาเล่นบ้านแม่ลำเภา ลาวมาลึงตากับยาย พ่อกับแม่แม่ลำเภานี่ พี่น้องป้องปายแม่ลำเภานี่ ลาวเลยมาลึง
อ๋อ
ลึงก็เลยฮักแพงกันบัดนี้
คือเว้าง่ายๆว่านับถือกันเป็น
นับถือกันเป็นเอื้อยเป็นอ้ายเป็นพี่เป็นน้อง มันบ่ได้ถือว่าเป็นคนอื่นเลยบัด
ถือว่าเป็นคนครอบครัวเดียวกัน
แม่น กับยายนี่ ยายก็ฮักลาวเด้บัดนี้
ถือว่าเป็นลูกชาย
ลาวก็ฮักยาย อ๋อ ถือว่าเป็นลูกชายผู้หนึ่ง แล้วก็มาเลยมาอยู่นี่ อ๋อ ช่วงที่แม่ลำเภาบ่อยู่ บ่มาบ้านนี่
กับพ่อชายอยู่นี่
กับพ่อชายลาวเป็นคนดูแลเฮือน
อ๋อ อยู่เฮือน
ยามลาวไปทำงานลาวก็ไปก็ปิดเฮือนไว้
โอ้
ยามลาวกลับมาลาวก็สิมาอยู่นี่ แต่ปกติลาวนอนในเฮือน
แม่น
เมื่อนี้แม่ลำเภากลับมาบ้าน ลาวได้ออกมานอนนอกเต็นท์
แม่น ถืกยึด
ยึดเต็นท์เลย
บ่ให้เขาไปนอนกับ บ่ ข้อยสินอนทางนอก
ไปนอนทางนอกกันนะ อยู่กับครัว นี่คือครัวเลยพี่น้อง
ถือเป็นหม่องเล่นเฮือนน้อยพอดีเลยบัดนี้ แม่น ได้เต็นท์เลย ย่านได้ซื้อใหม่อยู่เต็นท์ผม ย่านตัวนี้
ซื้อเต็นท์ใหม่เลย นี่เราสิยึดละนี่
เอาให้พ่อชาย
ก็เลย โอ้ ฮักแพงกัน
บอกพี่น้อง
มื้อนี้ก็ชวนลาวไปนำเด้อ ลาวว่า จักว่าข้อยสิไปเฮ็ดหยังเลยว่าซั่น
มันไกล
มันไกล ข้อยคร้าน ข้อยเฝ้าเฮือน
เอาซั่น บ่เป็นหยังซั่น ซั่นขออนุญาตพี่น้องเฮาปิดคลิปส่ำนี้นะครับ เว้าสู่พี่น้องเฮาฟังว่า ค่ะ พ่อชายเป็นผู้ใด พี่น้องเพิ่นเคยคอมเมนต์มาถาม แม่น ก็เลยถือโอกาสนี้พอดีเลย เว้าสู่พี่น้องเฮาฟังนะครับ อ่ะ เฮาพ้อกันอยู่คลิปหน้า
พอถือโอกาสทริปนี้เฮาสิ
เดินทาง
เตรียมตัวเดินทาง
แม่น ไปกินข้าวก่อน
ไปให้กำลังใจประธาน ส.กินเกลี้ยง ให้กำลังใจลาวเพราะว่าเราจะเดินทางไปอุบล
นะครับ
พ้อกันอยู่อุบลพี่น้อง
ไปขออนุญาตพี่น้องเฮากินข้าวนะครับ อ่ะ คลิปนี้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู่ผู้สู่คน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ